สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ชาแนล นะคะ เราก็ออกเดินทางตาไปไหนเหรอ
ดูนี่นะหมาน่ะ
ตา ไปไหนเหรอ
มีข่าวดี
มีข่าวดีเหรอ
ใช่
ถึงใครเหรอตา
ถึงเรานี่แหละ
เหรอ
ใช่
เราก็เลยต้องออกเดินทางด่วนเหรอ
มีข่าวดี
เหรอ
ต้องออกเดินทางเข้าเมืองด่วน
เมืองไหนอะ
เมืองกุสุมาน
โอ้ย
อยู่ใกล้ๆนี่แหละ
เจ้าก็พูดซะเวอร์เมืองกุสุมาน
ใช่ มีข่าวดีวันนี้
ก็นึกว่าเมืองสกลนคร
เราต้องขับรถ
เมืองกุสุมา
ไปเอาสิ่งนี้ด่วน
เอารถมินิไป
ใช่
เพราะว่าไม่ได้ขับ เลย นานละ
ไม่ใช่ของใหญ่แต่เป็นของที่มีค่า และก็มีคุณค่า
นะคะ ของทุกอย่างเลยตา ที่ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อให้ก็มีคุณค่าทุกอย่างเพราะว่าเพิ่นให้ด้วยใจ
นี่ เราก็จะไปรับด้วยใจ
เพิ่นให้เราคือเพิ่นให้ด้วยใจนะ
เราก็จะไปรับของสิ่งนั้นนะฮะอย่างด่วนเลย แต่ก็ไม่ด่วนไหนนี่หรอกเราก็รีบที่สุดแล้ว
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะเฮ้ย
ฮะยังไม่รู้เลยเรื่องอะไร
ไม่รู้เราขอบคุณก่อนเราปิ้งปลาไว้ ใช่ไหมเลยเหรอป่านนี้
พอแล้วล่ะปลา
ไม่ใช่ตัวหนึ่งที่เธอเก็บมาไงปลาช่อนตัวเล็กนะเราปิ้งเราเสียดายเนาะ เราก็ออกเดินทางนะคะเราก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาเนาะขอบคุณล่วงหน้าแอดยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรนะคะ เพราะว่าตาเพิ่นสายด่วนหาเจ้าเหรอ
ใช่
ว่าแอดนะไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรเลยนะคะ
ต้องรีบไป
เพราะว่าโทรศัพท์ก็มีของแอดในอันเดียวเบอร์โทรหรือว่าไลน์ ส่วนแอดไม่มี แอดก็มีอยู่เครื่องหนึ่งที่ทำ YouTube ออกเดินทางด่วน เราต้องไปรีบไปเอาสิ่งนี้
ต้องไปด่วนนะฮะท่านผู้ชม ด่วนจีเลย
เอารถเธอทำไมน้ำมันมันกระพริบอะตา
น้ำมันก็หมด
เอาไม่ใช่ได้เข็นบ่
เติมดิ
ค่อยไม่เข็นเด้อค่อย
โอ้แดดร้อนเนาะวันนี้
ร้อนทุกวันแหละหน้าหนาวอะไรไม่รู้
ปีนี้ไม่เห็นหนาวเลยเนาะ
เนาะพฤศจิกาแล้วอะ
เขา เกี่ยวข้าวกันจนหมดแล้ว
ปกติหนาวเลยนะปกติตุลานี่หนาวนะ
ปกติเขาเกี่ยวข้าวเนี่ยมันหนาวตั้งแต่ก่อนเกี่ยวข้าวแล้ว
แต่นี่ยังไม่หนาวเลยกลางคืนก็ร้อน
ร้อนอบอ้าว หน้าหนาวปีนี้น่าจะไม่มี
มีแต่หน้าร้อนเนาะ
มีแต่หน้าร้อนแล้วมั้งดูทรงแล้ว
บรรยากาศก็บ้านๆนะคะนะอยู่ในโคก อยู่ในป่า อยู่ในโคยดุย
อีกประมาณ100 ปีไม่รู้จะได้ถนนคอนกรีตหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้สิ
เขาเกี่ยวข้าวปะนะ ผู้สาวเกี่ยวข้าวปะ
ไม่ใช่ผู้สาวเมียเขา เพื่อนเขานี่แหละ
โอ้เขาตกปลาปะนะ เฮ้ย
อ้วนยังไงที่เราเห็นเมื่อวานนี้
ก็ตกแต่ของเจ้านี้เลยเนาะ เป็นญาติกันหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคนละเจ้านะ ทางก็จะกระเพื่อบกระเพื่อบ ไส้ก็จะหลุดแลไม่หลุดแลแล้ว แต่มินิไม่เท่าไหร่นะตาลูกกระบะนะกระเพื่อบแรงมากเลย พาชมบรรยากาศนะคะนะ
อ๋อรถนี้มันเป็นรถสำหรับโดยสารเนาะ
ที่ไหนอะ
รถคันนี้นะ
ดูรถดีๆ
เป็นรถนิ่มกว่า รถกระบะมันบรรทุกของมันก็เลยไม่นิ่ม เดินทาง
ออกเดินทางไปกุสุมาน ค่ะบรรยากาศก็มีแต่ป่ามีแต่ต้นไม้ ข้างทาง เนาะ เกี่ยวข้าวกันแล้วล่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะออกเดินทาง สวัสดีค่ะ